Just to be with you.
STARBUX Store มีบริการ gift game pass map ต่างๆ gift card ของแท้ราคาเริ่มต้น 279 บาท มีของแถมประจำเดือน และมีบริการกด game pass Anime Warrior สนใจติดต่อที่ลิงก์ Facebook ใต้ description ได้เลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ThoMOneNight ครับ ก็มากับอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับอัปเดต 4 นะครับ ก็เดี๋ยวเอ้ย เมื่อกี้เห็นดันแดงมา โอเค เดี๋ยวขอไปยืนในดันรอก่อนนะครับ จะได้อธิบายเรื่องดันแดงเลยนะครับนะ มีระบบ Artifact มาใหม่นะครับ ก็คุยกับท่านบิวนะครับ เดี๋ยวค่อยมาอธิบายข้างนอกนะครับ ขอมายืนอธิบายข้างในนะครับ โอเค ก็สรุปอัปเดตนะครับ อัปเดต 4 นะครับ ก็จาก Fairy Tail นะครับตอนนี้ดันมีระบบ Artifact นะครับ แต่ไม่สามารถกดดูตรงนี้ได้ ต้องไปดูกับท่านบิวหรือว่าตรงคันโยกนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ แล้วก็ระบบ Enchant Merchant นะครับผมเป็นเครื่องเขาเรียกว่า Machine อ่ะเป็นเครื่องอะไรวะ เครื่อง craft เครื่องอัพดาวนะครับ เป็นเครื่องอัพดาว ก็คือดาวคืออะไรครับน้องๆอาจจะสงสัยนะ ดาวคือระบบที่เรานิยามกันเมื่อก่อนว่า OP อะครับ OP 1 OP 2 OP 3นะครับ ตอนนี้ดูง่ายแล้วนะครับ มีดาวขึ้นมาเนี่ย3ดาว 3 ดาว 2 ดาวครับผม แล้วก็ 1 ดาวนะครับ1ดาวก็เป็นตัวไหน 1 ดาว นี่ 1 ดาวอย่างเงี้ยนะครับ ก็ตัว OP 1นะครับ ก็อย่างนี้จะเรียกง่ายครับ เดี๋ยวนี้ก็เรียกเป็นดาวเลยจบๆไปนะ เรียกเป็นดาวเลยจบๆเสร็จแล้วก็อธิบายต่อนะครับ ก็มีlimit time นะครับ ก็คือตู้ Robux นะครับ ตู้ Robux ก็จะเป็นตู้เปลี่ยนลูกตู้ใหม่นะครับ ตัวละครใหม่มา ตัวละคร 1%ก็จะ Copy นะครับ Copy ตัวที่ stat ดีที่สุดในของทีมนะครับ ก็น้องมีตัวอะไรเก่งๆ มันจะ Copy ไปตัวนั้นไปเลยนะครับ ตัวนี้ถือว่าดีนะ แต่โอกาสออก 0.1 นะครับ ไข่ 400 Robux ก็คือแพงนะ ถือว่าอยู่ในค่อนข้างแบบจุกๆ อยู่เหมือนกันนะครับ มีอะไรต่อก็มี Level Cap นะครับ Level Cap 130 หรือเราดูง่ายๆครับ ก็เราเปิดกระเป๋ามาใช่ไหมครับ แล้วเรากดนะครับ 999 Enter เนี่ยครับ มันจะได้ 130 ดูง่ายๆครับ บางทีอัปเดตขึ้นมาไม่เขียนใช่ไหม เราก็กด 999 ไปเลยครับ โอเค เนี่ยครับ cap 130 นะครับ ตัวรับ 130 1 2 3 รับ shiny 210 และข้างล่างเนี่ยครับ ก็มีเป็นระบบดาวนะครับผม ก็1ดาวนะครับ ไม่มีดาว ขึ้นดาวหนึ่งขึ้น2ดาว ขึ้น3ดาวหู358 358นี่มัน อย่างเยอะ ธรรมดาล่ะ210 358พลังจะเวอร์ไปไหนวะเนี่ย นะโอเคแล้วก็ มาที่ระบบต่อไปนะครับก็เป็น quest ใหม่กับเมาส์ใหม่ครับสัตว์ขี่ใหม่นะครับก็เป็นมาตรฐานของด่านอยู่แล้ว New Achievement นะครับก็คือระบบไอ้นี่ครับของรางวัลเขาเรียกว่าระบบAchievement ก็คือ เขาเรียกอะไรอ่ะ ภาษาไทยเขาเรียกว่าอะไรวะ รางวัลความสำเร็จถ้าจำไม่ผิดนะ ก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีเมื่อก่อนนะครับก็จะไม่มีตัวนี้ครับหัวโอกาส drop artifact ครับผมก็มี 75% 10% นะครับผมนี่ก็ลงบ่อยๆตอนนี้ต้องลงแล้วเมื่อก่อนไม่ค่อยลงนะครับตอนนี้ต้องลงแล้ว แล้วก็เปิดไข่10ล้านฟองได้ luck 15นะครับแล้วก็เล่น1,000 ชั่วโมงได้ ได้2เท่าไหร่อ่ะ 25% นะครับไอ้นี่ผมจะเต็มแล้ว500 ชั่วโมงผมจะเต็มแล้ว เดี๋ยวผมขอตีก่อนนะครับขอตีก่อนเรื่อง artifact หายังไงครับ artifact หาจากบอสเท่านั้นนะครับบอสของดันนะครับดันเขียวแดงแดงมันจะ drop นะครับ ดันแดง drop 50% ไม่ drop นะครับดันแดงโอกาส drop 50% นะครับ ก็แทบจะ drop แบบประมาณ 2-3 ห้อง drop ทีหนึ่งเลยนะครับตัวมอนไม่ drop นะ drop จากบอสเท่านั้น จะได้ไหม ห้องนี้ได้ไหมนี่ได้แล้วเป็นหน้ากากนะครับเป็นหน้ากากได้แล้วโอเค drop จากบอสนะครับใครไม่ตีก็ได้นะครับตอนนี้คนส่วนใหญ่ก็จะมาเกาะดันกันแล้วนะครับเพราะว่าการลงดันนะครับใครตีบอสมันก็ drop หมดนะครับ เรามาเปิดดูนะครับตรงนี้นะครับมันดูคุยกับท่านบิลหรือคุยตรงนี้ก็ได้นะครับได้ทั้ง2จุดเปลี่ยนออร่าก็ได้ตรงนี้นะครับหรือว่าใส่ artifact นะครับเรามาดูที่เด็กนะครับก็จะคือบอกนะครับว่าลงดันนะครับลงดันธรรมดาตีบอสโอกาส drop 30% แล้วต้องมาสุ่มด้านล่างนะครับส่วนดันแดงนะครับโอกาส drop 50% ก็คือตีบอสมีโอกาส 50% ที่จะมาสุ่มด้านล่างนะครับนี่แล้วก็จะสุ่มครับโอกาสมันก็จะยากยากไปจนถึงสีลุ้งนะครับสีลุ้งส่วนถ้ามันเราไม่อยากลบรำคาญนะครับเพราะว่า artifact มันใส่ชิ้นเดียวใช่ไหมครับได้มาเยอะเราลบก็เรารำคาญใช่ไหมเราก็กดเนี่ยครับ auto auto ครับลบไปได้เลยนะครับอย่างนี้ก็ auto ไปเลยลบไปเลยแต่ผมยังไม่เคยได้ common นะครับก็ยังไม่ลบนะ โอเค rare ก็ยังไม่ต้องลบนะครับเพราะกระเป๋ามันใหญ่อยู่เดี๋ยวค่อยมาลบที่หลังรอให้มันได้ลกๆก่อนอ่ะเรามีระบบล็อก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 ไว้ก่อน ล็อกไว้หรือว่าขายลบทิ้งก็ได้เลยนี่ระบบ artifact นะครับแล้วก็ stat ก็พอถือว่าใช้ได้นะ damage 20 cri เท่าไหร่อ่ะ 10% นะครับส่วนตัวนี้ damage 30 นะครับวิ่งเร็วwarrior วิ่งเร็ว 5% นะก็ถือว่าโอเคนะผมเน้น cri นะครับเพราะว่าผมใช้ทีมธนูทั้งทีมนะ ผมก็เลยต้องดัน cri นะครับดัน cri เข้าไปตีบอส drop ไหม drop ไหม ไม่ drop เอ้ย drop เห็นปะตีบอสก็ drop โอกาส drop 50% เยอะอยู่นะครับก็ถ้าน้องมีเพื่อนแบกดันแดง50ก็มาแบกนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ผ่านผ่านได้ยะเนี่ยดูดิเห็นปะพอได้มันก็ได้เรื่อยๆ แต่ดวงผมไม่ดีนะครับ ยังไม่ได้ของดีๆนะ แต่ไม่เป็นไรหรอกเกมมันเพิ่งเปิดนะครับเพิ่งอัปเดตนะเกมเพิ่งอัปเดตมันก็หาไปเรื่อยครับ เกมมันไม่ได้เปิดแค่วัน2วันครับ มันเปิดยาวๆครับ ได้ช้าแต่ยังไงถ้าได้ก็ยังดีกว่าไม่ได้เลยนะครับยังไงก็ขยันขยันหากันหน่อยนะ โอเค มันก็ไม่มีอะไรมาก ถึงไหนแล้วถึงachievement เรียบร้อยแล้วก็ระบบต่างๆนะครับ มีการปรับเปลี่ยนนะครับ มีการปรับเปลี่ยน การ drop passive ที่ passive ธนูโดนเพิ่มโอกาส drop มากยิ่งขึ้นนะครับ passive ธนู <coughs> สุ่มยังไงก็มานะครับ สุ่มยังไงก็มาแล้วก็ buff ที่โดน nerf ก็คือ buff ดำโดน nerf นิดนึงนะครับ monster จะตอนแรกวิ่งเร็ว 4 เท่านะครับเล่นเร็ว4เท่าตอนนี้ลดเหลือ 3 เท่านะครับแต่มันก็ไม่มีผลมากนะ ไม่มีผลมาก แล้วก็ buff สามเหลี่ยมนะครับ ผมไม่มีนะ buff สามเหลี่ยมเพิ่มพลังโจมตีขึ้น 5%นะครับ เมื่อก่อนพลังโจมตี สามเหลี่ยมคือ 40 นะครับ ตีเร็ว 25 แล้วก็วิ่งเร็ว 65 ก็ buff เป็น45 นะครับ buff เป็น damage 45 โอเค แล้วก็อ่ะลงแค่นี้แหละ เดี๋ยวค่อยว่ากันแค่มาโชว์ให้ดูนะครับ มา เรากลับมานะครับ นี่มันก็ได้ของเยอะนะ เพราะว่าตอนนี้มีอีเวนต์ drop นะครับ มันอยู่แค่วันเดียวนะ ยังไงก็ขยันลงดันกันหน่อยนะครับอ่ะตู้นี้คือตู้ใหม่นะครับ ก็ เราก็เป็นตู้อัพดาวนะครับ ตู้อัพดาวเกมนี้ก็เมื่อก่อนจะเรียกระบบว่าเป็นระบบ OP ใช่ไหมครับผม OP 1 OP 2 OP 3 ตอนนี้เป็นระบบอัพดาวไปแล้วนะครับ ก็คือจากไม่มีดาวนะครับ เดี๋ยวผมขอ นี่ออไหมถ้าไม่มีดาวนะครับ ใส่ นะครับ แล้วก็ อันนี้ระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะปลดนะครับ กดปุ๊บมันจะปลด unlock นะครับ มีคนพลาดไปแล้วนะครับ เนี่ยมันจะ unlock เห็นป่ะแปลว่าเนี่ยมันจะปลด unlock แล้วถ้าน้องมาที่ตู้นี้แล้วมากดเล่นแล้วลืมนะครับ มันจะ แล้วน้องไป feed ตัวรับตัวอะไรจะหายไปนะที่น้องกดเล่นแล้วมัดระวังนิดนึงนะครับ ก็ จากไม่มีดาวนะครับ ก็จะขึ้น 1 ดาวนะครับ 1.3 พลัง 1.3 นะครับนี่ 1.3 ก็จะเป็นการอัพดาวนะครับ ถ้าจาก 1 อ่ะเมื่อกี้ 1 นี่ เนี่ย1ดาวนะครับไม่มีดาวขึ้น 1 ดาวนะครับ มี 1 ขึ้น 2 มือ 2 ขึ้น 3 นะครับผมมี 3 ใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปสอนวิธีการ craft ให้ดูแบบละเอียดนะครับว่า ควรจะใส่อะไรยังไงนะครับ ก็อันนี้นะครับคลิปอยู่ 2 นะครับ Certify คือบูชายันนะครับ ก็คือ 2 ตัวนี้จะหายไป แล้วก็จะเอาดาวมาให้ตัวนี้ 1 ดาวนะครับ ใช้เวลา 1 วันนะครับ ก็ระบบก็จะประมาณนี้ นะครับประมาณตัวนี้เดี๋ยวผมทำคลิปแยกไว้นะครับ เดี๋ยวผมสาธิตวิธีการอัพ ตัวออไม้ของผมนะครับ จาก 2 ดาวขึ้น 3 ดาวให้ดูนะครับ ก็จะบอกว่าควรใส่ตัวไหนตัวไหนลดเวลาอะไรยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเอาจะพูดแบบอยากทำคลิปแบบละเอียดให้ ส่วนก็ข้อมูลเพิ่มเติมก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็มี เหลืออะไรอีกอะ ก็ ระบบ Level Cap ผมบอกไปแล้ว Level Cap บอกไปแล้วในดันมีน้ำยาลับมาใหม่นะ ผมไม่รู้บอกไปยังนะครับ ก็มันดึกแล้วนะครับ มันจะเช้าแล้วเนี่ยน้ำยาลับมาใหม่ขวดละ500แต่ผมไม่ซื้อนะมันแพงนะครับ ผมเอามาซื้อตั๋ว raid ดีกว่า ผมมาซื้อตั๋ว raid ลงดีกว่า ช่วงนี้อีเวนต์กำลัง อีเวนต์มันมาแค่วันเดียวยังไงก็รีบลงก่อนนะครับ อะไรก็รีบลงต้องรีบลงนิดนึง ตอนนี้ผมก็ไม่คิดอะไรไม่ออกอ๋อ game pass มาใหม่นะครับ ก็ตัวนี้นะครับจะเพิ่มโอกาสนะครับ คือตรงนี้ถ้าเรามาอยู่ที่ตู้นี้ครับ โอกาสออกอะครับ ของเราจะอยู่แค่ มันจะมีผลต่อ buff พวก buff ล่างๆนะครับ buff ล่างๆก็คือ อ่ะเนี่ยครับ มันจะมีผลต่อ3 buff นี้ครับ3 buff นี้ อันนี้ผมไม่แน่ใจไอ้พวกนี้มีผลเปล่า แต่อันนี้3อันนี้มีแน่นอน จาก buff ดำนะครับ 0.1 ขึ้น 0.2 buff นี้ก็ขึ้น 0.6 0.8 0. อันนี้ 1.0 นะครับ0.10 นะครับ ก็มีโอกาสเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ ตอนนี้คือระบบ game pass มัน gift ไม่ได้นะครับ ผมให้เขา gift ให้มัน gift ไม่ได้ ส่วนผมไม่มี Robux ก็เลยสาธิตให้น้องดูไม่ได้ มันก็มี game pass นี้มาใหม่นะครับ ส่วนโค้ดนะครับ ก็จะเป็นโค้ด อันนี้เลยแต่ผมเติมไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมปักหมุดไว้ใต้ description นะครับ ปักหมุดไว้ว่าMagicTown นะครับ MagicTown เดี๋ยวผมใส่ให้ดูน้องพิมพ์ตามก็ได้นะครับ นะก็ copy นะครับผมนี่ MagicTown นะครับผม นะ MagicTown หรือดูตรงนี้ก็ได้ครับ ดูตรงนี้นะครับ นี่ ตัวเนี่ย MagicTown ไม่มี Space Bar ครับ นี่คือโค้ดใหม่ล่าสุดนะครับ โค้ดใหม่ล่าสุดก็ยังไงก็อย่าลืมเติมโค้ดกันด้วยนะครับ เพราะโค้ดมันหมดอายุแบบ อัปเดตต่ออัปเดตเลยนะ ยังไงใครมาดูที่หลังนะครับ เห็นคลิปนี้แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดนะครับ อย่าลืมใส่โค้ด ตรงนี้ผมก็ว่ามีครับประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมาก นะครับ สัตว์ขี่ใหม่ก็เป็นตัวไอตัวนกตัวนี้นะครับ ไอตัวแมวสีฟ้านะครับ โดเรมอนนะครับ จริงๆ <laughs> ที่แซวมันเป็นโดเรมอนตลอดเลยนะครับ ยังไงก็ ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับ ถ้าพี่หลงลืมอะไรนะครับ ส่วนตัวลับตัวใหม่เป็น เซเลบนะครับ เป็นเซเลบ ก็ ถ้ามีใครมีตัวเดี๋ยวดูก่อนนะครับ ผมสุ่มได้ผมจะมารีวิวนะครับ แต่ตอนนี้เพิ่ง stream เพิ่ง ลง stream อัปเดตมาทำคลิปอัปเดตเลยยังไงก็ขอให้น้องๆมีความสุขนะครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บเจอกัน
ทูตสวรรค์จะมาพร้อมลูกซองสู้จนกว่าจะได้ใช้ฉันไม่แค่อะไรไม่สู่สวรรค์จะลืมแต่ฉันทิ้งความคิดนั้นไปเพื่อจะเคียงข้างเธอขอแค่เพียงได้เจอฉันปรารถนา ใช้ชีวิตไม่ใช่รอตายฉันจะอยู่ และจะซ่อนซ่อนซ่อนปีกฉันเอาไว้
กระซิบข้างใน คนร่วง